ดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ในคลิปนี้นะคะ JK โน นำเสนอบ้านสวนค่ะ สวยๆนะคะ พื้นที่กว้างๆ ทุกอย่างแบบลงตัวมากๆเลยนะคะทุกท่าน มีพื้นที่สำหรับออกกำลังกายด้วยนะคะ ข้างบ้านเป็นสวนหญ้าค่ะ ปูเป็นสวนหย่อมเรียบร้อยนะคะ บรรยากาศดีๆค่ะ โปร่งๆนะคะ โบอยู่บนที่ดินขนาด สองไร่ สามสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ น้ำประปาไฟฟ้ามีครบ ถนนลาดยางเข้าถึง มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปล่าเปลี่ยวค่ะทุกท่าน พร้อมกับภายในบ้านนะคะ ตกแต่งไว้อย่างสวยงาม พื้นที่ใช้สอยขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัวค่ะ บ้านหลังนี้อยู่บนที่ดิน สองไร่ สามสิบเจ็ด ตารางวา ทำเลอยู่ที่ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่นค่ะ พื้นที่กว้างมากนะคะ มีพื้นที่ทำสวนได้อีกเยอะ แถมบ้านข้างๆให้อีกหนึ่งหลังนะคะ แถมแอร์สามตัว แถมเฟอร์นิเจอร์ตามภาพเลยนะคะ และมีสวนผลไม้ด้วยค่ะ แปลงนี้นะคะ อยู่ห่างจากสนามบินขอนแก่น สามสิบ กิโลเมตร ห่างจากตลาดบ้านฝาง สิบ กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลบ้านฝาง สิบสาม กิโลเมตร ห่างจากถนนมะลิวัลย์ สอง กิโลเมตรค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมตัวบ้านนะคะ ติดต่อตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปได้เลย มี ไอ ดี ไลน์ผู้ขายด้วยนะคะ สองช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะ ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ